อ่ะตอนนี้ถึงเวลามาขยับร่างกายกันสักหน่อย โดยให้สมาชิกทั้ง เก้า คนผลัดกันออกมานำกายบริหาร ในท่าที่โลกต้องจำคนละหนึ่งท่า
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาเอา
อะไรมันจะมาโลกจำตรงนี้แหละ
มันก็ยัง
เออโลกโลกก็คงจำจริงๆอะนะ
กูก็เพิ่งตื่นนอนด้วย
กระดูกกระเดี่ยวเนาะ
ห้าหก
เจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาพวกเราไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้ยหนึ่งสองสามอันนี้ดูอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามทำตอนแรกผมห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดจุ๊บดีพูดด้วยไป
จบตี
คิดไม่ออกอ่ะ
คุณลิตเติ้ลแองเจิลเขาฝากบอกเรามานะฮะ
ว่าไง
ล้างทองแล้วมา
แล้วมาแล้วล้างทองเข้าแล้ว
พร้อมครับพร้อม
เรียกอยู่เรียกอยู่
สองสามไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเฮ้ย
เฮ้ยโอ้
จริงเอามาจริงจริง
ไม่รู้
เพราะกูเองคือ
ข้ามึง
แว่นหลุดเลย
เนี่ย
หนึ่งสองสามไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสุดยอดครับผมหนึ่งสองสามไปหนึ่งสองสามสี่
ยากอีกแล้ว
ห้าหกเจ็ดแปด
โอ้โทษเพื่อนเราห่างกันนิดนึง
ห้าหกเจ็ดแปดโอเคเอาจริงๆเหนื่อยเนี่ยแต่ว่า
อะไรนะ
ยืดสายเนาะ
โจมตีโจมตีโจมตี
ครับ
มันเป็นอะไรที่
อย่าพึ่งคนเก่าก่อน
โอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสอง
เอาง่ายๆนะครบสิบครั้งมันมันไปถึงสระเลยอะมันกระดึ๊บไปเรื่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอเค
เฮ้ย
ลงไปจับ
ไม่ผิดหวังนะ
ไอ้ไงว่าแล้วยากไงว่าแล้วโอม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 
ๆกูเพิ่งตื่นโอมเอ้ย
แล้วไม่ใช่เลยนะ
ตายตาย
ไวเลสหลุดด้วย
หนึ่งสองสาม
นั่นไง
อ่าโอเคโอเคโอเคค้างเลย
โอเคเลยปวดหลังเลย
เออไม่ใช่
ไปเลยจ้า
อ่าทุกคนมา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก่งโอ้ทุกคนเก่งมากเลยเย้เราดูเราเราก็เก่ง
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ทำแล้ว
ทำแล้ว
เริ่มเลยเล็ก
เอาท่านี้นะ
ไปดู แต่ละตัวเนาะ คือคือพวกมึงรู้ไหมเนี่ยว่ากูกะจะใส่ชุดนอนซ้ำแต่กูจะใส่ไม่ได้แล้ว
กูเหนื่อย
เอาไงเอาท่านี้เลยเหรอ
ไม่ไม่พี่เอาวิดพื้นเฉยๆก็พอ
โอเค
โอเค
พื้นเฉย
ดีมากครับ
ไม่ได้รู้การการบริหาร
ไปหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ยินดีด้วยที่ทุกคนได้ตื่นมาออกกำลังกายกันพร้อมหน้ากันค่ะ หน้าตาสดชื่นแข็งแรงกันทุกคนเลย ตบมือให้ตัวเอง ยินดีด้วยกับคนที่ได้เหรียญและตำแหน่ง King of the Day ไปโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว
อีกแล้วเหรอ
เขาคนนั้นเป็นใคร ขอเชิญเดรกแกะตะกรุดที่คอออกมาอ่านเลยจ้ะ
อะไรวะ
คนที่เป็น King of the Day ก็คือคนที่มาออกกำลังกายเป็นลำดับที่ หก นั่นเอง เย้
ลำดับที่ หก คือใครคะ
เมื่อกี้ใครก่อน
ไม่ใช่กูอะ
ลำดับที่ หนึ่ง คุณคริส ลำดับที่ สอง คุณบุ๊ก ลำดับที่ สาม คุณฟอส ลำดับที่ สี่ เจเจ
พี่ไม้
ลำดับที่ ห้าณนนท์และลำดับที่ หก
เออไม่ใช่วะ
ได้แก่
ไอเอเจ
เอเจค่ะ
ดีดี ก็ยังดี
สิทธิพิเศษของ King of the Day ในวันนี้นะคะ นอกจากจะได้เหรียญไปเลยหนึ่งเหรียญแล้ว วันนี้ King ยังมีสิทธิพิเศษอีกหนึ่งอย่าง ตลอดทั้งวันนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่ King รู้สึกกระหาย อยากจะดื่มน้ำหรือเครื่องดื่มใด ๆ ก็ตาม ขอแค่บอกมา สมาชิกที่เหลือจะต้องหยุดทุกกิจกรรมที่ทำอยู่แล้วมาเฉลิมฉลองวาระที่คิงจะดื่มเครื่องดื่ม ด้วยการทำท่ากายบริหารของคิง พร้อมกันทั้งบ้านจำนวน สอง แปด แบบเมื่อกี้ท่า เอ เจ เมื่อกี้เป็นยังไงนะ ไหนทำพร้อมกันหน่อยสิ
มึงอย่าหิวน้ำนะวันนี้
เดี๋ยวกูเดี๋ยวพี่พกน้ำไว้ให้ตลอดเลยนะเงียบๆนะ
ไอ้นี่มันปั่นด้วย
เพราะฉะนั้นวันนี้คงจะเป็นวันที่ เอ เจ กระหายเครื่องดื่มไปทั้งวี่ทั้งวันแน่ ๆ เลยใช่ไหมจ๊ะ
เริ่มคอแห้งเลย
เริ่มคอแห้ง
พอแล้วไปหาน้ำให้มันกันเถอะหาน้ำให้มันกันเถอะ
ไปครับ
เฮ้ยผม
อ๋ออ๋อโอเค
ผมแหมตลกนะ
โอ้โหท่าได้ว่ะหนึ่งสองไปอีกสักช็อตหนึ่งสองโอ้โหท่าอย่างได้
ได้ไหมได้
ท่าอย่างได้ท่าอย่างได้
Safe House บ้านลับจับ LIVE Season สอง